You're my beautiful girl, beautiful.
สวัสดีค่ะ วันนี้จุ๊บจะมาสอนเซตผมดัดนะคะ จุ๊บไปดัดผมมาอาทิตย์ที่แล้ว อืม ดัดด้วยวิธี setting perm ค่ะ ที่ร้าน exclusive hair salon เพื่อนๆคงจะเห็นวิดีโอกันแล้ว คราวนี้ก็จะมาสอนเซตตามที่เขาสอนมา แต่ว่าคือเวลาที่ร้านเขาดัดให้เขาก็จะเซตออกมาใช่ปะคะ แต่เขาสอนวิธีนี้กลับมาบ้านเราต้องทำเอง ทำยังไงเดี๋ยวลองทำให้ดู อันนี้คือผมที่แห้งหมาดๆค่ะ คือสระแล้วเช็ดๆแล้วก็ไปแต่งหน้ามา คราวนี้ก็คือเกือบแห้งแล้วแหละ ก็ วิธีทำเราก็จะเริ่มจากการเป่าโคนก่อนเลยอย่างแรกค่ะ ก็คือต้องเป่าให้ประมาณโคนของผมเนี่ยแห้งก่อน อ่ะ ตรงปลายก็ปล่อยปล่อยเอาไว้อย่างนี้นะคะ อ่ะ เป่าโคนก่อนเนาะ ก็คือยกขึ้นแล้วก็เป่าตรงโคนให้แห้งอะค่ะ โอเค คราวนี้พอโคนผมแห้งประมาณนึงแล้วค่ะ เราก็จะแบ่งผมนะคะ ก็คือข้างหน้าใบหูอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสองส่วนข้างหน้าทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ นี่นะคะ อืม แล้วก็ข้างหลังก็จะแบ่งอีกสองส่วนค่ะ หลังใบหู แต่ว่าตอนนี้เราเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ ก็ทำข้างหน้าใบหูก่อน อ่ะ แล้วก็เริ่มฝั่งนี้ก่อนเลย วันนี้จะเซตแบบม้วน ม้วนออกแล้วกันเนาะ ก็ ก็คือจะใช้นิ้วม้วนผมออกเนี่ยค่ะ ม้วนออกจากหน้าเราอย่างเงี้ย แล้วก็เป่า นี่ค่ะก็คือจะเอานิ้วม้วนออก ก็ เป่า อ่าพอเขาแห้งแล้วก็ คาไว้ก่อนประมาณนี้นะคะ ให้เป็นเกลียวๆคาไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาขยี้ทีหลังเนาะอันนี้ฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ ก็คือเอานิ้วม้วนออก แล้วก็เป่า อ่านี่ก็ค้างไว้เยี่ยงนี้ก่อนนะคะ ต่อไปก็จะทำข้างหลัง ก็คือแบ่งเป็นสองส่วนเอาด้านซ้ายก่อน นี่นะคะ ก็ม้วน ม้วนออกเหมือนกัน ก็จะใช้การ ม้วนออก แล้วก็เป่า อ่าคาไว้อย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ด้านขวาที่เหลือ ก็จะเหลือประมาณนี้ ก็คือม้วนออกจาก คือม้วนออกจากหน้าเราอะค่ะ ถ้าไม่ถนัดก็สองมือแบบจุ๊บก็ได้นะ เพราะว่าด้านหลังมันจะยากหน่อย เขาบอกว่าด้านหลังถ้าขี้เกียจจะม้วนออกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ใช้การเป่ามั่วๆไปก็ได้ก็สวยเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เราจะ ม้วนม้วนออกอย่างเงี้ยค่ะ ตึ๊ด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  แล้วก็มันจะเป็นเกลียวๆอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็เอาไดร์เป่าเหมือนกัน โอเค จริงๆก็เป่าจนเขาแห้งอะค่ะ คือม้วนม้วนใช่ป่ะ ม้วนแล้วก็คาไว้แล้วก็เป่าเป่าเป่าให้แห้ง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 เสร็จแล้วเราก็จะมีผมก็ยังเป็นเกลียวเกลียวอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะ ก็เอามือม้วนม้วนอย่างเงี้ย ก็ได้ สมมติยังไม่แห้งมากแบบหมาดๆหน่อยก็ม้วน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 อย่างนี้ไว้ อ่ะ คราวนี้ พอเขาแห้งดีแล้วอะค่ะ เราก็จะมาใช้ตัวเซรั่ม ก็คือจุ๊บจะใช้ตัวนี้อุ๊ย ธรรมดาค่ะ เซรั่มธรรมดา ก็คือปั๊มออกมาประมาณปั๊มหนึ่งเนาะ นี่นะคะ เราก็จะใช้การขยำอะค่ะ ขยำให้ที่เราม้วนเป็นก้อนๆไว้มันแตกออก ทั้งหัวเลย ขยำขึ้นอย่างนี้นะคะ จับแล้วก็ ขยำขึ้น ไอ้ที่เราม้วนๆเอาไว้อะค่ะ ที่เป็นแบบเกลียวๆแท่งๆเมื่อกี้เขาก็จะแตกออก แต่ถ้าเราแบบไม่ชอบตรงไหน เช่น ตรงนี้รู้สึกว่ามันยังแปลกๆ เราก็ม้วน เราก็ม้วน แล้วแต่เราจะม้วนเข้าม้วนออก อ่ะ วันนี้จะม้วนออกอย่างนี้ใช่ไหม ก็ม้วนอย่างนี้แล้วก็เอาใหม่ขยำใหม่ คือการที่เราม้วนออกอะค่ะ ก็คือเราจะได้ลอนที่แบบไม่เป็นเกลียวมาก ไม่เห็นลอนชัด จะเหมือนกับว่าเป็นธรรมชาติ เออ แล้วก็จะแบบเหมือนกับว่า texture เขาจะแบบปัดไปปัดมาอย่างเงี้ย คือจะไม่แบบ แนวว่าเป็นแบบเกลียวเห็นชัดว่าเห็นลอนเป็นลอนชัด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราม้วนเข้าเงี้ยค่ะ เราก็จะเห็นเป็นลอนชัดกว่า เดี๋ยวคราวหน้าลองทำม้วนเข้าให้ดู วันนี้ม้วนออก โห จูไม่ชอบให้มันเป็นลอน เวลาวันนั้นที่ไปดัดก็บอกเขาว่า เฮ้ย เอารูปไปให้เขาดูบอกฉันไม่เอาเป็นลอนนะ ไม่อยากได้ อยากได้ให้มันเป็นแบบ เหมือนกระดกไปกระดกมาอย่างเงี้ย อ่ะ เสร็จแล้ว ประมาณนี้ ก็คือมันก็จะเป็น ลอนที่ไม่ชัดอะค่ะ มันก็จะแบบแนวว่าจะแบบกระดกไปกระดกมา อย่างนี้ ประมาณนี้ พอเห็นไหมอะ อันนี้จูไม่ได้เป่าแห้งมากนะ คือแบบเอา มันก็ยังแบบชื้นอยู่นิดหน่อยนิดเดียว แต่ว่าตรงโคนอะแห้งแล้ว เออ ก็แค่แบบตรงนี้ ก็คือจะแบบ มันจะแบบเป็ดๆนิดนึงอย่างเงี้ย เออ ชอบ ชอบแนวเนี้ย ประมาณเนี้ย โอเค เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ใครไม่ชอบยังไงก็ลองม้วนแล้วก็ขยับมาเอาเองประมาณแบบแล้วแต่เราชอบอะค่ะ นะ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์เนาะ เพื่อนๆที่ดัดผมก็เอาไปใช้ในการเซ็ตผมได้ งั้นไปก่อนนะคะ เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
You're my beautiful girl, beautiful girl. 그대는 아름다운 나의.